Good morning ทุกคน
Morning ค่ะ
Morning
ยายยังสบายดีอยู่ไหมคะ
สบายดีค่ะ
เอฟ ซี ก็ฝากถามมาเนี่ย
<laughs>
ว่ายายดอกไม้ยังอยู่ดีไหม <laughs> ตอบมาสิ
อยู่ดีสิโว้ย
อยู่ดีสิเว้ยเออ
<laughs>
ยังแข็งแรงไหมเล่า
ยังแข็งแรงสิโว้ย
เออ
จะธุระอะไรเหรอ
เขาไม่เขาไม่ธุระอะไรเขาอยากรู้เขาก็นึกว่าซื้อมองแทงไปอย่างนั้นแป้ง
<laughs>
มีคนมาถามว่าอ้าวยีดอกไม้ซื้อมองแทงไปแล้วเหรอบอกกันนะ บอกเขาที่ว่ายังอยู่โว้ยบอกกัน
ก็ยังอยู่โว้ย
เออ
พวกมึงก็ตายหมด
อย่าไปพูดงั้น
ชอบจริงเลยให้กูตายจริง
มีแค่บางคน เออ
<laughs>
บางคนมันเอามันเอารูปยายไปลงไงแล้วก็แกล้งบอกยาย เดทไปแล้วอะไรเงี้ยเออมันใส่ร้าย ยายบอกไอ้พวกที่เอาไปลงนั่นแหละมันจะ <laughs> มันจะเดทก็มันจะเดทก่อนยายเนาะไอ้พวกที่เอาไปลงว่ายายว่ายายเดทอะเนาะเอ
ไอ้พวกไม่ลง นะ
อ ไม่รู้อะไรแก้วเออ
จะเด็ดก่อน
ยายยังอยู่ดีโว้ยบอกกัน
ยายยังอยู่ดีโว้ย
ไหนลองยิ้มให้ดูดิอยู่ดีอะ <laughs> เออเช้ามาก็สดชื่นแจ่มใสแล้วเนาะ
อ่า อ่า
โอ้เดี๋ยวก็จะกินนี่แก้วเออยายเขามีตังค์เดี๋ยวคอยดูยายเขาให้สตังค์ฉันนะอ้าวไหนเล่า จะให้ตังค์เหรอ
ฮะ
จะให้ตังค์ฉันเหรอ
อ้าวอยากจะตังค์เหรอ
อ่า
มีไม่มีก็ไม่รู้
มีไหม ลองดูดิ อะอยากจะได้สตังค์ยายจะให้ฉันไหมนะ
อ่า ฮะ
ให้ไหม
เออ
ยายจะเก็บตังค์ไว้ให้ใครนะ
เอาก็เอาไว้กินนะสิ
เออ
เออ
เออเฮ้อ
อ่า
โอ้โหเขามีตังค์เยอะนะ
อ่าเอาไว้อ่ะ
เอาไว้เหรอ ไม่ให้เหรอ ขอสักหมื่นนึง
เออ
อะ
มาเล่นหมื่นก็ตายสิพุ้ย
<laughs>
เอา
ไม่เอาร้อยเดียวว่า
อ้าว
อืม
จะเอาเท่าไหร่แล้ว
หมื่นนึง
ไม่มี
เออ
ถ้าอย่างนั้นยังก่อน
<laughs> อะ
ยัง
ไม่มีเหรอ
ยังก่อน
ยังก่อนในเช้ามาสดชื่นนะคะวันนี้เออเช้าที่สดชื่นนะคะวันนี้เออเออ ยิ้มยิ้ม หัวเราะฮ่าฮ่าดิ ว้ายอาปากกว้างเกิน <laughs> เดี๋ยววันนี้จะแกงเป็ดให้กินนะ
อืม อ๋อเป็นเป็ด
เออกินไหม
เอ๊ะเป็ดไม่เคยกิน
<laughs>
กินก็ไก่
กินก็ไก่เลย
เป็ดไม่เคย
เออเอาจะออกไปหรือจะนอนก่อน
นั่งอยู่นี่ก่อน